มาพี่เทสเองมา
User entered your channel.
โหลครับ
มา
Okay, let's go.
โหลโหลโหล โหลครับ
เปลี่ยนแล้ว
โหล one two three
ยิงไก่ที่ ไก่ ทำภารกิจได้อัพ โคตรสวยอ่ะ
ใครหัวหน้าแคนเหรอครับ แล้วอายุเท่าไหร่ครับ อ๋อ
All right, let's move out.
อยากลองยิงกับหัวหน้าแคนจังอะครับ
นี่ก็ผมอยากแค่ ว่าหน้า
ตามคนไหนแล้วครับ
อาร์ SR
เสร้างห้องเลยครับ
กระจอก มาเลย
Okay, let's go.
เดธแมทเลยเหรอครับ
เล่นแมทเลย
5 นาทีพอแล้วครับด่วนครับ
Okay, let's go.
แป๊บนึงเล่นน้ำก่อน
ครับ เอาด่าน รถไฟดีกว่าครับด่านนี้แม่งกิ๊กก๊อก
Red team win.
เอ็มเต็มนะครับเอ็มเต็ม
เตะเหรอ
ครับเอ็มเตครับ อากับคิดเลยเหรอครับ
เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนปืนอยู่
ผมเล่นด้วยดิพี่
แล้วไอ้เหี้ยนี่มันตามใครมาเหรอ
เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ปิดช่องเลยครับ
ผมไปหาเล่นก่อนนะ
กดเลย
Okay, let's go.
อู้เก่งเก่ง ปืนหนักจังอ่ะ
ลุก เจ็บอะดิ
ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
เจ็บปะ แน่ใช่หรอ <laughs> ไม่เจ็บโอ้โห โดนสองนัดล่วง
All right, let's move out. All right, let's move out. Okay, let's go. Red team win.